เริ่มต้นกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนก่อนนะครับ พระอาจารย์พร้อมด้วยทีมงานชวนบวชนะครับจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนลงพื้นที่เชิญชวนเยาวชนชายนะครับว่าที่สามเณรเข้าสู่โครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีนี้ ตามสถานศึกษาต่างๆ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยในภาพนะครับหลังจากที่น้องๆได้เข้าแถวสวดมนต์เคารพธงชาติเสร็จเรียบร้อย ก็ได้มาฟังข้อมูลจากพระอาจารย์ แล้วก็ในภาพบางคนนะครับ ผู้นำบุญได้ไปถึงตัวถึงใจถึงเป้านะครับตามบ้าน หรือว่าตอนนี้เป็นช่วงปิดเทอมทางโลกแล้วครับน้องๆก็จะมีการรวมกลุ่มทำกิจกรรมกันนะครับ ไปเล่นตามสถานที่ต่างๆ พระอาจารย์ก็ได้เข้าไปพูดคุยนะครับ แล้วก็ได้เล่าเรื่องราวโครงการดีๆ ให้ได้ฟังกัน จะได้ใช้เวลาปิดเทอมทางโลก มาเปิดเทอมทางธรรม ก็ได้รับความสนใจนะครับจากน้องๆเยาวชนชายหลายท่านทีเดียวนะครับเซ็นใบสมัครทันที แล้วก็ได้ขออนุญาตนะครับคุณพ่อคุณแม่เพื่อเข้าสู่โครงการ หลายท่านนะครับที่ตัดสินใจนะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ เพราะเห็นว่ากิจกรรมนี้จะเป็นการปิดเทอมทางโลก แล้วก็เปิดเทอมทางธรรม ส่วนบางกลุ่มนะครับได้มีการไปขออนุญาตผู้บริหารสถานศึกษานะครับ เพื่อทำโฟกัสกลุ่มนะครับก็คือเชิญชวนน้องๆ มาฟังข้อมูลดีๆ เป็นกลุ่มเป็นทีมเยอะทีเดียวครับ แล้วก็เซ็นใบสมัครกันทันที และทั้งหมดนี้คือภาพบรรยากาศนะครับของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ทางพระอาจารย์และทีมงานนะครับได้มีการลงพื้นที่แบบถึงตัวถึงใจถึงเป้า แล้วก็ลงพื้นที่ไปยังสถานศึกษาต่างๆ ไปตามวัดวาอารามต่างๆ ด้วยนะครับ เพื่อให้ทางพระคุณเจ้าได้มีส่วนร่วมในการช่วยกันประชาสัมพันธ์โครงการครับ